อ่ะพี่ได้แล้วไหนได้เมนูยัง
ยังเลยครับเนี่ยเมนูอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดตั้ง50-60อย่างใครจะเลือกทานนะครับพี่เฟิร์นแป๊บหนึ่งนะ
ใช่ <laughs> โอเคโอเค
ว่าแต่บ้านเราเมืองไทยเนี่ยอาหารก็เยอะแยะเต็มไปหมดเลยเนาะ
ใช่หลากหลายมากเลยก็ตามสโลแกนของประเทศไทยไงไหนที่เขาบอกว่าครัวไทยไปครัวโลกเห็นไหมอาหารบ้านเราใครๆก็อยากทาน
อืมถูกต้องที่สุดเลยครับ
นอกจากนี้นะตอนนี้ภาครัฐเนี่ยเขากำลังพยายามผลักดันเรื่องของอุตสาหกรรมอาหารในบ้านเราปีที่แล้วนายรู้เปล่ายอดการส่งออกอาหารบ้านเราไปยังต่างประเทศเนี่ยสูงถึง1ล้านล้านบาทเลยนะ
อืม โอ้โห
เยอะมากแล้วก็ส่งไปทั่วทวีปทั่วโลกเลยเขาพยายามพัฒนานวัตกรรมอาหารให้มาตอบโจทย์ทั้งตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็คืออุตสาหกรรมต้นน้ำตั้งแต่วัตถุดิบว่าเป็นอาหารประเภทไหนอาหารสดเป็นผักผลไม้อะไรยังไงส่วนกลางน้ำก็คือพวกการแปรรูปอาหารแล้วก็ปลายน้ำเนี่ยก็คือพวกเนี่ยร้านอาหารที่เรานั่งกินอยู่เนี่ยแหละ
อืม โอ้โหลำพังธุรกิจร้านอาหารที่มีอยู่แถวๆเนี้ยเราก็ทานกันไม่หมดแล้วนะพี่เฟิร์น
ใช่เราอาจจะอยู่ปลายน้ำซะส่วนใหญ่เพราะเราเป็นผู้บริโภคไงแต่ในรู้เปล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องพยายามพัฒนาทั้งห่วงโซ่การผลิตเลยนะจะได้พยายามยกระดับขึ้นไปพร้อมกันเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาสนใจการเพิ่มมูลค่าของอุตสาหกรรมอาหารตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำเลยไม่ว่าจะเป็นที่ยุโรปเอเชียอย่างญี่ปุ่นแล้วก็สหรัฐอเมริกาด้วย
แล้วเขามีการพัฒนาด้านไหนบ้างล่ะครับ
มีอยู่3ด้านด้วยกันนะด้านแรกเลยก็คือสำหรับพวกอุตสาหกรรมต้นน้ำ
อืม
อย่างวัตถุดิบต่างๆแล้วก็สิ่งที่เรานำมาประกอบอาหารในแต่ละเมนูไงซึ่งหลักๆเนี่ยปกติวันนี้ต้องยอมรับว่ามันอาจจะมีการสูญเสียเกิดขึ้นปริมาณการผลิตก็แล้วแต่สภาพดินฟ้าอากาศแต่นวัตกรรมเนี่ยจะมาช่วยให้เราสามารถผลิตได้ปริมาณเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ลดการสูญเสียรวมถึงไม่เป็นปัญหาต่อภาวะโลกร้อนในอนาคตด้วย
อืม
ส่วนที่2เนี่ยเป็นเรื่องของความปลอดภัยหรือว่า safety โดยเฉพาะกระบวนการขั้นกลางในการแปรรูปสินค้าและวัตถุดิบแล้วก็สมัยนี้เองเนี่ยเราต้องยอมรับว่าสินค้าที่เข้าปากเราพวกอาหารเหล่านี้เราต้องการความปลอดภัยและถ้าเรามีนวัตกรรมที่ดีพอเราก็จะมั่นใจได้ไงในอุตสาหกรรมอาหารที่มีความปลอดภัยแล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเลยก็คือเรื่องของประโยชน์ต่อสุขภาพสมัยนี้เราก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุใช่ไหมแล้วก็อย่างนายเองอย่างพี่เองเนี่ยก็สนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นเราก็เลยอยากทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ต่อสุขภาพนวัตกรรมเนี่ยก็จะเข้ามาช่วยเติมเต็มแล้วก็มาพัฒนาให้อาหารนั้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นแล้วก็คนเนี่ยกล้าที่จะทานของที่มีประโยชน์มากขึ้นด้วยเป็นยังไงบ้างนายสรุปได้เมนูยังเนี่ยวันนี้อยากกินอะไรพี่หิวแล้วเนี่ย
ครับ อืม อืม ครับ เอ้าลืมเลยครับเมื่อกี้ฟังพี่เฟิร์นพูดแบบเพลินเลยอะ
พูดเยอะ สั่งเลยอ่ะน้องๆ